สวัสดีครับพบกันเช่นเคยครับกับรายการทันเทนลงทุนทองครับบ่ายวันพุธครับเช่นเคยครับท่านผู้ฟังอยู่กับผมพีพีรพงศ์ครับเจ้าหน้าที่ฝ่ายกลยุทธ์บริษัท Ausiris ครับแน่นอนเช่นเคยครับวันนี้ผมก็จะมาวิเคราะห์ในส่วนของภาพรวมทิศทางราคาทองนะครับในช่วงหัวค่ำนะครับและรวมไปถึงในส่วนของอัปเดตในส่วนของราคาทองล่าสุดนะครับข่าวสารมีอะไรใหม่ๆนะครับที่ส่งผลกระทบต่อราคาทองคำบ้างนะครับเทปนี้พลาดไม่ได้เลยนะครับในส่วนของใครที่นะครับจะวางแผนเทรดทองนะครับแล้วก็ไม่รู้ว่าจะซื้อที่จุดไหนนะครับแนวรับไหนเป็นราคาไทยเท่าไหร่นะครับตรงนี้ก็มีคำนวณให้นะครับเป็นที่เรียบร้อยแล้วหากท่านผู้ฟังพร้อมกันแล้วนะครับก็ติดตามรับชมกันได้กับรายการทันเทนลงทุนทองครับ ครับก่อนที่เราจะมาวิเคราะห์ในส่วนของภาพรวมทิศทางราคาทองนะครับเรามาดูในส่วนของราคาทองคำล่าสุดกันก่อนนะครับตอนนี้นะครับในส่วนของราคาทองคำแท่ง 96.5 อ้างอิงในส่วนของสมาคมค้าทองคำครับเวลาบ่าย 3:12 น.นะครับราคารับซื้อคืนนะครับอยู่ที่ 30,800 ครับขายออกอยู่ที่ 30,900 บาทครับในส่วนของราคาทองคำออสซิลิสครับ 96.5 นะครับน้ำหนัก 1 บาทรับคืนอยู่ 30,786 ครับขายออกอยู่ที่ 30,825 บาทนะครับตรงนี้นะครับอ้างอิงในส่วนของราคาทองคำตลาดโลกที่ประมาณ 1,894 เหรียญครับมาต่อด้วยในส่วนของข่าวสารราคาทองคำกันนะครับแต่ก่อนอื่นนะครับเรามาดูในส่วนของความเคลื่อนไหวของราคาทองคำเมื่อวานกันก่อนครับว่ามีความเคลื่อนไหวอย่างไรนะครับราคาทองคำเมื่อวานครับดีดทำไฮสูงสุดได้แค่ 1,911 เหรียญครับทำโลต่ำสุดได้แค่ 1,895 เหรียญนะครับในขณะที่กองทุน SPDR ล่าสุดครับถือครองอยู่ที่ 1,101.23 ตันครับถือครองคงที่ครับเงินบาทวันนี้นะครับก็อยู่ที่ประมาณ 34.28 ครับตรงนี้นะครับผมก็นับว่าอ่อนค่าที่สุดในรอบ 5 ปีเลยนะครับในส่วนของ Index Dollar Index ก็เช่นกันครับตรงนี้นะครับปรับตัวแข็งค่าในรอบ 2 ปีเลยอยู่ที่ 102.31 จุดนะครับมาต่อด้วยในส่วนของข่าวสารราคาทองครับก็ ล่าสุดก็จะเป็นในเรื่องของข่าวที่ทาง ECB นะครับเร่งยุติโครงการซื้อคืนพันธบัตรนะครับเตรียมขึ้นอัตราดอกเบี้ยปีนี้เหมือนเฟดนะครับเพื่อสกัดเงินเฟ้อเช่นกันครับเรามาดูเอฟเฟกของตัวนี้ก่อนนะครับล่าสุดนะครับ แน่นอนครับ ECB ครับเขาต้องการมีแนวโน้มที่จะปรับขึ้นดอกเบี้ยนะครับ3ครั้งในปีนี้นะครับเนื่องจากว่าเงินเฟ้อฝั่งยูโรโซนนะครับก็ปรับสูงเช่นกันครับ 7.5% นะครับนะฮะตรงนี้ก็อาจจะส่งผลให้ในระยะนี้นะครับส่งผลให้ ค่าเงินยูโรนะครับแข็งค่านะครับผมในช่วงที่จะประกาศขึ้นนะครับก็สามารถที่จะกดเงินค่าเงินดอลลาร์ได้ในช่วงนี้นะครับแต่ปัจจุบันนะครับเราจะเห็นว่านะครับอย่างไรก็แล้วแต่ตลาดยังคงต้องโฟกัสนะครับ ทิศทางการขึ้นอัตราดอกเบี้ยของธนาคารกลางสหรัฐนะครับที่จะมีแผนนะครับประชุมประมาณต้นเดือนพฤษภาคมนี้นะครับผมนะฮะตัวนี้ต้องติดตามกันให้ดีครับเพราะว่าจะเป็นปัจจัยที่กดดันในส่วนของราคาทองช่วงนี้เลยนะครับถ้าใครรอซื้อนะครับช่วงนี้นั่นแหละฮะก็จะเป็นช่วงที่นะราคาทองค่อนข้างถูกเลยทีเดียวนะครับผมตามเทรนด์เลยนะครับของแต่ละปีนะครับผมปีที่ผ่านๆมาก็เช่นกันครับมันก็มักจะลงมาในให้ซื้อถูกในช่วงนี้ นะครับ มาต่อกันในส่วนของมุมมองทิศทางเงินบาทกันบ้างครับก็อย่างที่บอกครับเงินบาทอ่อนค่าสูงสุดในรอบ5ปีนะครับ ตรงนี้เงินดอลลาร์นะครับแข็งค่ามากที่สุดในรอบ2ปีนะครับ กรอบเงินบาทก็ยังอยู่ที่ประมาณ 33.70 ถึง 34.50 นะครับผม นะโอ้โหไม่ได้เห็นนานแล้วนะฮะ34 บาทกว่านะครับผมมาต่อกันที่ในส่วนของ Economic Calendar กันบ้างครับว่ามีคืนนี้นะครับมีตัวเลขไหนที่น่าติดตามกันบ้างก็น่าจะเป็น ตัวเลขนะครับ ยอดนะครับ ปิดขายบ้านโครงการใหม่นะครับตรงนี้ น่าจะประกาศในช่วง 3 ทุ่มนะครับตรงนี้นะครับ forecast มากกว่าครั้งก่อนนะตัวนี้น่าจะมองเป็น ลบทองนะครับผมนะครับ ตอนนี้นะครับดีต่อสกุลเงินนะครับน่าจะเป็นลบต่อทิศทางทอง โอเคครับ ในส่วนของ factor คืนนี้ก็หมดแล้วนะครับผมนะฮะเดี๋ยวเรามาต่อกันในส่วนของวิเคราะห์ทองคำกันบ้างนะครับครับมาต่อกันในส่วนของการวิเคราะห์ในส่วนของข้อมูลทางเทคนิคนะครับหรือการวิเคราะห์กราฟราคาทองนะครับแต่ก่อนอื่นนะครับเรามาดูในส่วนของคู่สกุลเงินต่างๆที่ส่งผลกระทบต่อราคาทองกันก่อนครับเช่นในส่วนของตัวสกุลเงินบาทนะครับอย่างที่บอกครับเงินบาทนะครับล่าสุดนะฮะอยู่ที่ประมาณ 34.359 ครับตรงนี้ก็ไป test แนวต้านอยู่ที่ประมาณ 34.40 ครับตรงนี้ภาพรวมนะครับเงินบาทนะครับเป็นในช่วงที่ปรับตัวอ่อนค่าสุดในรอบ 5 ปีเลยนะครับผมนะครับแล้วก็ถ้าเรามาดูในส่วนของข้อมูลทางเทคนิคเนี่ยกราฟแท่งเทียนนะครับยังเคลื่อนไหวอยู่บนกลุ่มก้อนเมฆนะครับก็ยังฟอร์มตัวเป็นทิศทางขาขึ้นเรื่อยๆนะครับผมนะฮะยังไม่มีเพดานเลยนะครับผมตรงนี้เองนะครับส่งผลให้เรายังมองว่าช่วงนี้นะครับเงินบาทยังอยู่ในภาวะที่เรียกว่าอ่อนค่าอยู่ต่อเนื่องนะครับผมนะฮะ และ ยังส่งผลให้นะครับ ราคาทองคำในประเทศนะครับแม้ราคาทองคำในตลาดโลกเนี่ยมันจะปรับลงเยอะแล้วก็ตามครับแต่ว่า ราคาทองคำในบ้านเราครับมันอาจจะปรับไม่เยอะดังที่เรา คาดการเอาไว้เนื่องจากว่าตัวเงินเนี่ยมันฉุดในส่วนของราคาทองคำในประเทศให้ปรับตัวสูงขึ้นครับตรงนี้เองนะครับเราจะเห็นว่าในช่วงนี้นะครับเรายังคงซื้อทองได้ในราคาที่อยู่ประมาณ 30,000 นะครับผมนะเพราะว่าปัจจัยส่วนหนึ่งเนี่ยก็มาจากในส่วนของเอฟเฟกต์ค่าเงินในช่วงนี้ที่อ่อนค่าสูงสุดในรอบ 5 ปีครับผมฉะนั้นช่วงนี้นะครับซื้อของถูกยากมากเลยนะครับผมนะฮะเว้นแต่ทองจะลงหนักจริงๆครับชนิดเรียกว่า100เหรียญ200เหรียญนะครับเราถึงจะเห็น ราคาที่ต่ำกว่า 30,000 นะครับผมนะฮะอันนี้นะครับยังเป็นโอกาสที่ ซื้อถูกได้ยากนะครับในส่วนของภาวะช่วงเงินบาทอ่อนนะครับเรามาต่อกันในส่วนของตัวสกุลเงิน ดอลลาร์กันบ้างครับตรงนี้เองนะครับเช่นกันครับ ปกติตัวนี้ก็เคลื่อนไหวผกผันกับราคาทองครับเมื่อราคาทอง ปรับตัวลงนะครับ index ดอลลาร์มักจะปรับตัวขึ้นนะครับตรงนี้มันจะ ผกผันกันอยู่แล้วนะฮะแล้วช่วงนี้เองนะครับในส่วนของตัวสกุล index ดอลลาร์เนี่ยตรงนี้เองนะครับก็อยู่ที่ประมาณ 102.552 ตรงนี้เองนะครับเป็นการแข็งค่าสูงสุดในรอบ 2 ปีเลยนะครับผม เราก็จะเห็นว่านะครับตรงนี้นะครับเขาก็ฟอร์มตัวเป็นเทรนขาขึ้นนะครับและยังอยู่บนกลุ่มก้อนเมฆอัพคุโมะนะครับผมฉะนั้นช่วงนี้นะครับราคาทองยังถูกกดดันต่อไปนะครับผมนะฮะด้วยเหตุผลนี้เองนะครับผมช่วงนี้ราคาทองก็ยังปรับตัวขึ้นยากนะครับเห็นไหมกราฟล่าสุดยังปรับตัวทะแยงปรับขึ้นต่อเนื่องเลยนะครับผมฉะนั้นจะเห็นทอง rebound ขึ้นไปอาจจะ rebound ขึ้นไม่เยอะนะครับ นะฮะช่วงนี้นะครับนะยังฟอร์มตัวเป็นเทรนขาขึ้นของดอลลาร์นะครับฉะนั้นทองนะครับยังขึ้นลำบากครับในช่วงนี้ นะครับ มาต่อกันที่ในส่วนของกราฟราคาทองคำกันบ้างนะครับเห็นไหมครับผมเคลื่อนไหวผกผันกับตัวสกุลเงินดอลลาร์นะครับตรงนี้เห็นไหม ปรับตัว ขึ้นไปเลยยาวๆตัวนี้นะครับก็ หักตัวลง นะครับภาพรวมนะครับเราจะเห็นว่าในส่วนของกราฟแท่งเทียนนะครับอย่างที่ผมบอกไว้เลยนะครับผมนะฮะ อันนี้มันผมใช้ Indicator Ichimoku Cloud นะครับแล้วก็ใช้ Time Frame 4 ชั่วโมงเห็นไหมครับ ผมเตือนนักลงทุนตั้งแต่คราวก่อนแล้วนะครับประมาณช่วง นะครับประมาณ กลางเดือนเมษายนนะครับผมนะฮะระวังว่าตัวนี้มันจะหลุดกลุ่มก้อนเมฆนะครับแล้วก็มันก็หลุดมาจริงๆด้วยหลุดแล้วมันเกิดอะไรขึ้นก็คือนะครับกราฟแท่งเทียนนะครับเมื่อหลุดกลุ่มก้อนเมฆอัพคุโมะเนี่ย เมื่อไหร่นะครับมันจะสลับเป็นเทรนขาลงเลยนะครับจากที่มันฟอร์มตัวขึ้นมาตลอดเนี่ยเห็นไหมฮะมันก็หลุดปุ๊บก็หลุดปั๊บเลยหลุดแรงด้วยนะครับผมนะฮะ เนี่ยเราสามารถไปดูในประวัติศาสตร์ย้อนหลังได้เห็นไหมครับเนี่ยหลุดเมื่อไหร่นะครับ ดิ่งมรณะทับเมื่อนั้นนะครับผมนะฮะ ตรงนี้เองนะครับผมการที่ดิ่งมาเนี่ยนะครับผู้เล่นในตลาดส่วนใหญ่นะครับ การที่จะย่อซื้อยากมากนะครับผมนะฮะอย่างที่บอกนะครับเมื่อไหร่ก็ตามที่หลุดกลุ่มก้อนเมฆเขาจะนิยมสลับเล่นฝั่ง sell นะครับแล้วก็น่าจะเล่นฝั่ง sell ตั้งแต่ ราคา Gold Spot หลุดประมาณ 1,960 เหรียญ 1,944 เหรียญแล้วนะครับแล้วก็มารอซื้อกลับข้างล่างนะครับผมนะครับฝั่งซื้อหมดสิทธิ์เลยนะครับตราบใดที่กราฟแท่งเทียนนะยังไม่ มันยังไม่สามารถนะครับ rebound ขึ้นไปเบรกกลุ่มก้อนเมฆนี้แล้วก็ขึ้นต่อตรงนี้นะครับตรงนี้โอกาส buy สดใส แบบนี้ มีโอกาสที่ลงทุนแล้วได้ผลตอบแทนดีนะครับ เนี่ยเห็นไหมฮะแบบช่วงนี้ครับเบรกกลุ่มก้อนเมฆนะครับก็ สามารถเก็งกำไรฝั่งขึ้นได้รัวๆนะครับเห็นไหมฮะ ในช่วงของ กุมภามีนาเช่นกันครับ นี่ นะครับ ช่วงนี้นะครับ ซื้อได้ซื้อครับผมเห็นไหมฮะ อยู่บนเหนือกลุ่มก้อนเมฆครับย่อซื้อย่อซื้อย่อซื้อนะครับกำไรมาตลอดเลยครับยาวๆนะครับช่วงนี้นะครับผมหลุดก้อนเมฆเมื่อไหร่ครับสลับเป็นหน้า sell นะครับผมแล้วก็เพื่อไปรอ buy ข้างล่าง นะครับเห็นไหมครับพอ sideway ในกลุ่มก้อนเมฆนะครับ เป็นช่วง ตลาดเลือกทิศทางตรงนี้เราจะค่อนข้างเก็งกำไรได้ในกรอบแคบๆเท่านั้นนะครับ เห็นไหมครับมันมีหลุดให้ซื้อ บ้างแล้วในช่วงเมษานะครับผมและตอนนี้นะครับก็ นะ หลุดลงมาข้างล่างนะครับผม อันนี้เป็นส่วนหนึ่งในส่วนของการวิเคราะห์การ กราฟทางเทคนิคโดยอิชิโมกุคลาวนะครับ มาทวนกันอีกรอบครับอยู่บนเหนือก้อนเมฆเราซื้อครับอยู่ล่างก้อนเมฆเราขายนะครับผมนะฮะผม นะฮะ หลุดเมื่อไหร่เราสลับเป็นหน้า sell แล้วรอซื้อนะครับผม ตรงนี้ย่อซื้อได้แต่ตรงนี้นะครับ ช่วงนี้นะครับยังเป็นช่วงที่ราคาทองนะครับ ล่าสุดนะอยู่ที่ 1,894 เหรียญ4 เหรียญนะครับก็ยังคงประคองอยู่บนเหนือแนวรับประมาณ 1,890 เหรียญนะครับตรงนี้ใครอยากจะเสี่ยงซื้อนะครับก็อาจจะต้อง ไม่ต้องลงมาเยอะก็ได้นะครับผมนะอาจจะลงไม้น้อยๆนะครับสำหรับผู้เล่นรายใหญ่นะครับผมนะฮะ ก็เอาไปรอซื้ออีกล็อตหนึ่งประมาณปลายเดือนนะครับแล้วก็ช่วงประชุมเฟดนะครับผมแบบนั้นดีกว่านะครับประมาณสัปดาห์หน้านะครับผมตรงนั้นนะครับมีโอกาสลุ้นของถูกนะครับผมตรงนี้อาจจะเป็นการซื้อเพื่อ รอจังหวะ rebound เพียงสั้นๆเท่านั้นนะครับ ซึ่งโอกาสมันก็ จะปล่อยของยากนิดหนึ่งนะครับประมาณนี้นะครับผมนะถ้าใครใจแข็งรอได้ก็รอนะครับประมาณ week นี้ week หน้านะครับเราอาจจะเห็นในส่วนของราคาทองที่ถูกนะครับผม เพราะว่าสัญญาณการกลับตัวมันยังไม่มีนะครับผมนะแม้จะเกิดจุด oversold รอบล่าสุดมาแล้วมันก็ rebound ได้นิดเดียวครับแล้วก็เป็นการ rebound ที่ลงต่อ RSI indicator ก็ยังอยู่ในกรอบขาลงอยู่นะครับผมฉะนั้นนะครับ รอได้ก็รอแนวรับลึกๆหน่อยนะครับผมนะแนวรับผมก็คำนวณจากค่าเงินบาทวันนี้นะครับผมนะฮะ ก็จะคำนวณเป็นราคาไทยคร่าวๆนะหากราคาทองคำนะครับ หลุดลงมา test แนวรับประมาณ 1,890 เหรียญครับ ตรงนี้เป็นราคาไทยอยู่ประมาณ 30,750 บาท นะครับแนวรับ2ครับ 1,877 เหรียญนะครับอยู่ที่ 30,550 บาท นะครับแนวรับ3อยู่ที่ 1,860 เหรียญราคาไทยอยู่ที่ 30,000ประทานโทษครับตรงนี้ราคาน่าจะเพี้ยนนะเดี๋ยวจะแก้นิดนึงนะน่าจะอยู่ที่ประมาณ320นะครับประมาณนี้ โอเคนะครับแต่ผมว่านะครับแนวรับนะครับก็น่าจะให้แค่ที่ 1,890 เหรียญนะครับผมนะหรือ85เหรียญตรงเนี้ยพอละนะครับผมนะสำหรับการเก็งกำไรนะครับผมถ้าหลุดต่ำผมว่าน่าจะไปรอ 1,860 เหรียญไปเลยดีกว่านะครับผมนะตรงนี้ดีกว่าน่าซื้อกว่า นะครับ ตรงนี้นะครับยังเปิดโอกาสให้แค่ซื้อนะครับอย่างที่บอกครับซื้อได้และเก็งกำไรได้แค่สั้นๆเท่านั้นนะครับใครที่จะรอของถูกจริงๆนะครับรอ ปลายเดือนต้นเดือนนะครับมาดูในส่วนของการแกว่งตัวที่จะ rebound ขึ้นนะครับโอกาส rebound ถามว่ามีไหมก็ อาจจะมีแต่ว่าไม่เยอะนะครับอย่างที่บอกเรายังอยู่ในใต้กลุ่มก้อนเมฆครับฉะนั้นแนวต้านวันนี้นะครับยังอยู่แค่ประมาณ 1,910 เหรียญราคาไทยวันนี้จะขยับสูงกว่าเมื่อวานครับอยู่ที่ประมาณ 31,000 นะครับหรือ 30,950 บาทเพียงเท่านั้นนะครับเนื่องจากว่าตัวเงินบาทอ่อนค่ามากกว่าวันที่แล้วนะครับ 1,930 เหรียญครับราคาไทยอยู่ที่ประมาณ 31,330 บาทนะครับแล้วก็ในส่วนของ 1,944 ครับอยู่ที่ 31,100 31,550 ครับ 1,960 ครับ 31,800 และ 2,000 เหรียญรอบนี้ถ้าเกิดมีแรงอะไรที่ทำให้ราคาทองพุ่งไปขนาดนั้นนะครับและณเงินบาทวันนี้ราคาจะอยู่ที่ประมาณ 32,000 กว่าบาทเลยนะครับผมนะเนื่องจากว่าเงินบาทสูงสุดในรอบ 5 ปีนะครับ นะฮะจะเป็นประโยชน์แก่ฝั่งขายฝั่งซื้อนะครับยังคงซื้อได้ของที่แพงนะครับผมนะฮะ แค่นี้ครับกรอบแนวรับวันนี้คืนนี้มีแค่นี้นะครับผมนะใครใคร่เสี่ยงลงทุนระยะสั้นก็ 1,890 เหรียญ 1,877 เหรียญนะครับใครนะครับรอไม้หนักๆรอแรงๆหน่อย ใจเย็นหน่อยอาจจะไปรอวันสัปดาห์หน้าต้นสัปดาห์ 1,860 เหรียญนะครับก็เป็นแนวรับหนึ่งที่น่าเก็บของนะก็ลุ้นนะครับ อาจจะมีหลุดต่ำกว่า 1,860 เหรียญก็ได้ก็รอไปดูในส่วนของวันประชุมเฟดนะครับสัปดาห์หน้านะครับผมนะฮะสัปดาห์นี้คืนนี้นะครับมองแค่การแกว่งตัวในระยะสั้นนะครับประกอบกับการโฟกัสที่ตัวเลขนะครับยอดปิดบ้าน ยอด สรุปนะครับปิดทำการยอดซื้อบ้านใหม่นะครับแค่นั้น นะครับ ปัจจัยนะครับก็อย่างที่บอกครับ มันก็ยังเป็นการชั่งใจระหว่างขาขึ้นนะครับเนื่องจากว่า ภาวะเศรษฐกิจโลกนะครับก็ยังคงเปราะบางในช่วงนี้เงินเฟ้อก็สูงครับแน่นอนครับช่วงนี้นะครับประกอบกับ สงครามรัสเซียยูเครนมันยังไม่จบครับ ยังไงยังไงทองมันน่าจะพลิกกลับมาเป็นบวกได้นะครับแต่ระหว่างทางครับแน่นอนครับในปีนี้เฟดมีแผนที่จะขึ้นดอกเบี้ยนะครับหลายๆรอบเลยนะครับล่าสุดก็ขึ้นไปละรอบเดือนมีนานะครับ และรอบล่าสุดก็จะขึ้นพฤษภาอีกแล้วไตรมาสต่อไปก็น่าจะขึ้นอีกฉะนั้นนะครับมันจะแกว่งตัวขึ้นเนี่ยยากมากๆ speed มันจะแบบถูกกดดันด้วยปัจจัยตัวเนี้ยนะครับในแต่ละไตรมาสไตรมาสไตรมาสนะครับและรอบเดือนพฤษภาคมต้นพฤษภาก็เนี่ยแหละฮะจะยังถูกกดดันในส่วนของปัจจัยเฟดนะครับฉะนั้นช่วงนี้มันจะเป็นช่วงที่เราจะได้ของถูกนะครับปลายเดือนแล้วก็ต้นพฤษภานะครับก็ทยอยซื้อได้นะครับผมนะฮะ โอเคนะครับประมาณนี้นะครับผมในส่วนของการวิเคราะห์ กราฟทางเทคนิคราคาทองนะครับวันนี้ผมก็ ขอสรุปจบไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับหากใครสงสัยก็คอมเมนต์ถามเข้ามาได้นะครับผมสำหรับใครที่สนใจเปิดซื้อในส่วนของต้องการซื้อทองคำออนไลน์นะครับทองคำ Ausiris ก็มีตัวแอปพลิเคชันนะครับที่สามารถนะครับลูกค้าสามารถซื้อทองคำนะครับในราคา1 บาทนะครับผมตรงนี้เองนะครับสามารถเก็งกำไรได้นะครับผมนะฮะเพื่อต่อสู้กับเงินเฟ้อนะครับผมนะฮะตัวเรามีตัวแอปพลิเคชันซื้อขาย นะครับ ตั้งเวลาได้ยามดึกๆนะครับดีมากเลยนะครับผมโอเคครับจากไปก่อนครับ ช่วยกดไลค์กดแชร์แล้วก็คอมเมนต์กันเข้ามานะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ
ซื้อขายทองคำออนไลน์กับ Ausiris สแกนเลยครับ